ทันข่าวเช้านี้นะครับมาเริ่มต้นกับภารกิจของทันมทสองนะแต่ว่าลงมาในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่องของการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับติดตามการดำเนินการจัดทำระบบน้ำประปาเทสถานีผลิตน้ำบ้านนาไส้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีชั้นพิเศษตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเสนอแนวทางการจัดทำระบบประปาโครงข่ายเพื่อเชื่อมโยงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและก็แหล่งน้ำดิบขาดแคลนครับ ไปกันที่สถานีผลิตน้ำบ้านนาทรายการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีชั้นพิเศษตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายทรงศักดิ์ทองซี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยติดตามการดำเนินการจัดทำระบบน้ำประปาโดยมีการรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานสภาพปัญหาแผนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวความเสี่ยงของการขาดแคลนน้ำโดยนายทรงศักดิ์ทองซี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอให้มีการจัดจัดการดำเนินการจัดทำระบบประปาโครงข่ายเชื่อมโยงกันทุกจังหวัดแก้ปัญหาแหล่งน้ำดิบขาดแคลนโดยเฉพาะในพื้นที่การประปาส่วนภูมิภาคเคเซที่มีเจ็ดจังหวัดท่องเที่ยวที่มีความต้องการใช้น้ำและการขยายตัวของเมืองเร็วขึ้นนะครับก็จำเป็นต้องขยายเขตและก็กำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการครับไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีครับ
สิ่งที่สำคัญคือว่าทำไงให้ ประชาชนเนี่ยได้ได้มีน้ำใช้อย่างอย่างบริบูรณ์พูนผลแล้วก็มีคุณคุณภาพน้ำที่ที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มี ปริมาณน้ำที่เพียงพอในการให้บริการพี่น้องประชาชนอันนี้คือหัวใจสำคัญของการดูแลเรื่องน้ำแล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ย ประชาชนเริ่มใช้บริการน้ำประปาส่วนภูมิภาคค่อนข้างมากขึ้นนะครับการประปาท้องถิ่นเองก็จะเป็น ส่วนที่รับผิดชอบเพียงเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเรื่องของปริมาณน้ำให้เพียงพอนะครับวันนี้ผมก็มีแนวความคิดนะครับว่า จะต้องมีโครงข่าย ของน้ำเชื่อมโยงกันนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราจะเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยน้ำประปาขาดแคลน แต่อีกพื้นที่หนึ่งน้ำประปาเนี่ยเพียงพอมีทั้งน้ำดิบเพียงพอ น้ำที่ปรองแล้วก็เพียงพอนะเพราะต่อไปนี้เราต้องทำทำให้โครงข่ายเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันนะครับก็เหมือนผมตัวอย่างเหมือนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ เวลามีไฟฟ้าดับอีกที่หนึ่งเนี่ยอีกที่หนึ่งจะเชื่อมเชื่อมไฟกันเลยเพราะตอนนี้ก็เป็นแนวแนวแนวทางหนึ่งในการที่จะเร่งรัดนะครับให้ ทุกๆจังหวัดเนี่ยเชื่อมโยงท่อเข้าหากันในการให้บริการพี่น้องประชาชนต่อไป
สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคเขตสี่ค่ะก็มีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมเจ็ดจังหวัดยี่สิบสี่สาขายี่สิบสี่แม่ค่ายและก็สามสิบสองหน่วยบริการค่ะการประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่และก็นครศรีธรรมราชมีแหล่งน้ำสำคัญห้าแหล่งด้วยกันค่ะก็คือแม่น้ำตาปีคลองพุมด้วงเขื่อนราชประภาอ่างเก็บน้ำบางหวานนะคะแล้วก็คลองกระบี่ใหญ่มีจำนวนผู้ใช้น้ำ สี่แส นแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ราย ปริมาณการจำหน่ายน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ
อืมครับผม
อันนี้คือภารกิจแรกของฐานที่เป็นแลในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะคะ
อืมครับ